สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องEmulator นะครับ PC นะครับบนมือถือนะครับ คือจำลอง PC นะครับบนมือถือเนาะก็เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงในหัวข้อของ iOS ด้วยนะครับว่ามันเล่นได้ไหมก็เดี๋ยวเราไปลองดูคลิปกันดีกว่านะครับอาจจะไม่เข้าใจบ้างพูดวนพูด อะไรก็ตามแต่นะเพราะตอนนี้ผมลิ้นผมมีแผลนะครับ ข้อที่1เลยนะครับผมผลกระทบต่อเกม GTA SAMP มันส่งผลต่ออะไรบ้างหนึ่งนะครับผม มันสามารถเล่นผ่านมือถือได้ใช่ไหมทุกคนทุกคนก็เข้าใจใช่ไหม ดังนั้นมันก็จะมีผู้เล่นที่เป็น ผู้เล่นผ่าน Emulator ซึ่งบางเซิร์ฟก็จะต้อง สร้างเพื่อรับรองเขา โดยเฉพาะนะครับ เพราะว่า skill play มันไม่เท่ากันนะครับผมการเล่น คุณรู้อยู่แล้วว่า PC โกงกว่าอยู่ดี นะครับ ก็แยกในหมวดหมู่นั้นเลย นะครับ และส่วน การตั้งค่าล่ะ แบบว่ามันจะ setting อะไรได้ไหม คือผู้เล่น ใน Emulator เนี่ยมันสามารถทำอะไรได้บ้างกับ mod ติดตั้ง mod คือเอาง่ายไม่เหมือน PC เลยนะครับ คุณจะลงนามสกุล DLL SI หรือนามสกุลอะไรก็ได้ KO คุณก็ลงได้ หากเซิร์ฟเวอร์รองรับ นะครับ ก็คือมันคล้ายกับ PC เลย การลง mod จะอิสระมากขึ้นนะครับทำให้ คนเล่นในมือถือเนี่ย ได้ศึกษานะครับ บางคนเขาก็ไม่มีคอมนะ แบบว่า อยากลองทำ mod นู่นนี่นั่น แต่ว่าเรามาศึกษาก่อนว่า mod ตัวนี้ทำงานยังไงมา run ผ่านเกมไงบ้าง ช่วยได้เหมือนกัน ก็ในส่วนต่อไปนะครับ การตั้งค่าของพวกเขานะว่าเขาจะตั้งค่ายังไงเนาะ ให้ มือถือของเขานะครับ ผมพร้อมที่จะเล่น GTA SAMP บน PC นะครับ คือผ่าน Emulator นั่นแหละนะครับ ก็หนึ่งนะครับที่เขาจะตั้งค่านะมี resolution เขาจะตั้งอยู่ที่ 800คูณ600 ก็คือแบบค่าที่ต่ำมากนะครับผมเขาเล่น PC ก็บอกว่า ไอ้เหี้ยมึงตั้งแบบนั้นภาพมึงแตกไหมอะไรแบบเนี้ย <laughs> ก็หรือมันจะมีอีก setting หนึ่งก็คือ Full HD หรือว่าไม่ใช่ Full HD นะครับ เป็น HD Plus ป่ะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับผม1280 นะครับ คูณ 720 นะครับ 720p นั่นเอง ในส่วนของ driver นะครับ คือเขาจะ setting ในส่วนของ emulator นะครับ รองรับสำหรับSnapdragon โดยเฉพาะ chipset ที่เป็น Snapdragon หรือว่า Helio นะครับผมก็ ชื่อย่อมันน่าจะเป็น DXT ป่ะ Helio อะจำไม่ได้นะครับผม ก็ประมาณนั้นเนาะ กราฟิกนะครับ เพื่อให้มัน คมชัด เราเลยต้องปรับเป็น ให้มันเข้ากับ Snapdragon เนาะ เราไปดูในส่วนของการตั้งค่าปุ่มกันดีกว่านะครับ เขาตั้งค่าปุ่มกันยังไง ก็คือตีแบบถนัดอะทุกคน นะครับ ในส่วนแรกนะครับ การตั้งค่าปุ่มนะครับ เขาจะตั้งเป็น สกรีนนะครับผมก็คือ on screen control บนมือถือนะครับ ให้แบบว่ากดได้อย่างถนัด แต่ว่าถ้า เล่นแบบถนัดไปแล้วก็อาจจะซ่อนมันก็ได้นะครับทำให้มีความเนียนทำให้เหมือนแบบว่าเหมือน PC มาก คนไทยเนี่ยเป็นอะไรไม่รู้นะครับ ชอบฟอร์ม PC อันนี้คือพูดจริงๆนะ ก็คือ ส่วนมากเนี่ยผมเห็นนะ ก็คือเขาจะชอบ ปรับให้เหมือน PC นะไม่เหมือนกับการตั้งการ์ด หรือว่าทุกวันนี้ก็จะมี APK ใช่ไหม APK ที่ว่าจะรองรับนะครับเราไม่ต้องไปลงเกี่ยวแยกตามที่เขา หรือว่าผู้เล่นคนอื่นเนี่ยเขาสร้างมาแล้วเนาะ เมื่อเรารู้หัวข้อหลักๆแล้วนะครับ ที่ผมบอกไปเนาะว่าเขาจัดการกันยังไง setting ยังไงเพื่อเตรียมพร้อมในการเข้าเล่นเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูสเปคที่แนะนำนะสเปคที่แนะนำในการเข้าเล่น Emulator นะครับผมสำหรับคนอยากลองแบบว่าไม่อยากยกคอมไปนู่นไปนี่หรือว่าไม่มีโน้ตบุ๊กก็เล่นผ่านมือถือก็ได้สำหรับคนมือถือที่คุณ แรงพอนะครับ chipset มี CPU จะเป็น Snapdragon Gen 1 นะครับ Snapdragon 8 Gen 1 นะครับ แล้วก็ถึง 8 เลยนะครับ Gen 1 ถึง Gen 8 เลยนะครับผม Gen 2 Gen 3 ก็ได้แล้วแต่เราแรมเขา ใช้เท่าไหร่นะครับ ถึงมันจะพอสำหรับ Emulator อันนี้คือสเปคที่แนะนำนะครับ ก็จะมี8 จิกถึง 12 จิกขึ้น อันนี้คือขั้นแนะนำนะที่เล่นแบบว่าลื่นมันไม่มีปัญหา ไม่มีปัญหาเยอะ ในส่วนของ minimum นะก็คือสเปคที่แบบว่า low แบบว่าสเปคขั้นต่ำนะครับในการเล่น Emulator เนาะก็จะมี CPU เป็น Snapdragon นะครับ 860 นะครับ แล้วก็ 865 นะครับ หรือว่า 870 ก็ได้นะ ผมคิดว่า CPU ที่มันเป็นในส่วนของเนี่ย มันเป็น Snapdragon หมดเลย ไม่มี ในส่วนของอื่นหมดเลย นะครับ ก็หนักเลยทีนี้ RAM นะครับ ในส่วนของ RAM ก็จะมี6 จิกถึง8 จิกคือขั้นต่ำนะ แล้ว iOS ของเรามาเล่นได้หรือเปล่า โอเค ก็ผมขอตอบนะครับ ไม่ได้นะครับ ยกเว้น คุณจะ ผ่านการเงื่อนไขของแกนหลักสมองของ iOS เรียกง่ายๆก็คือแบบเจาะทะลุกำแพงของเขานะครับ ซึ่งวิธีนี้ผมไม่ค่อยจะแนะนำเท่าไหร่นะครับ ก็อาจจะเสี่ยงในด้านต่างๆบ้างเนาะคำถามนะครับว่าทำไมมันถึงเล่นไม่ได้ใช่ไหมระบบปฏิบัติการนะครับของแอปเกม Fusion อะไรสักอย่างมาไม่ออก ซึ่งมันออกแบบมาสำหรับ APK นะครับ ก็คือแอปจำลองนั่นแหละเมื่อกี้ที่ผมบอกไป เกม Fusion ฟูอะไรนั่นนะครับผม ไม่สามารถติดตั้งบน iOS ได้นะครับ มันคือข้อจำกัดทางเทคนิค Just in Time นะครับ Compile หรือเหตุผลด้วยด้านความปลอดภัยทำให้ Emulator สาย PC เนี่ยแบบว่า ไม่สามารถทำงานบน iOS ได้นั่นเอง คนที่อยากไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ หรือว่าไปเรียนรู้วิธีการทำอยากลองเล่นดู พี่โม้หรือเปล่ามันเล่นไม่ได้อะไรเงี้ยอาจจะเล่นได้ก็ได้ สามารถไปกดดูใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือวิธีทำของต่างชาติทั้งหมดนะครับ ผมก็นะครับผมไม่ได้มาสอนเองนะเพราะผมไม่ค่อยมีเวลาก็เลยมาพูดถึงพวกเรื่องแบบนี้ดีกว่ามันประหยัดเวลาผมมากกว่าเนาะ